ขยะ อย่างผม สวัสดีครับ เป็นไงมั่งสำหรับ How to Bunny Hop คราวแล้ว โอเคหรือเปล่า ขาหลุดกันเปล่า อ่าสำหรับน้องๆที่คอมเมนต์มาร้อยแปดอ่ะ อย่าเพิ่งใจร้อนไอ้หนู เออ มาหัด bunny hop ให้ชัวร์ก่อน แล้วเดี๋ยวร้อยแปดอ่ะ มันจะโคตรชิวอ่ะ เออสำหรับมือใหม่ หรือไม่มือใหม่ ถ้าพวกมึง bunny hop ให้มันเท่ให้มันสุดยิ่งกว่า bar spin มันก็ทำได้ อืมเห็นยัง เห็นยัง ก็สุดได้เหมือนกันว่ะ ไปหัดกันนะ วันนี้จะมาสุดใน bunny hop ให้น้องๆดูอีกสักทีแต่ให้มันสุดกว่าคราวที่แล้วอะครับ จะพาไปทัวร์ว่า bunny hop จะโดด หรือว่า เออจะกี่ขั้นอะจะโดดกี่ขั้น เออ ลองไปดู ว่าแม่งจะสุดหรือเปล่าวะ ก่อนที่จะไป street แล้วโชว์ลีลาผาดโผนให้เด็กนักเรียนดูอ่ะ ก็ขอกำลังใจหน่อยครับ เออ ขอหัวใจพี่วีหน่อยครับ ขอหัวใจพี่วีหน่อยครับ ขอหัวใจพี่วีหน่อยครับรัวๆครับน้องๆ แค่นี้เอง แล้วเราไปลุยกัน ไป let's go ไปแล้วนะกุญแจ ใช่ไหมนี่ <laughs> เจอกันน้อง อ่ะ ตอนนี้ก็ที่แรกนะครับน้องๆ เออ มาดูกัน ไป บอร์ดเล็กๆ บอร์ดเล็กๆครับสำหรับน้องๆมือใหม่อ่ะ ก็จะประมาณนี้ครับ อ่ะ สักเจ็ดสิบแปดสิบเซนนะครับน้องๆ ลองไปหัดดู ไปดูกันว่าทำได้หรือไม่ได้ ต่อไปเลยแล้วกัน เจอมุมใหม่นิดนึง แบบสี่สิบห้าเล็กๆ น้องๆมือใหม่อาจจะทำได้กัน ถ้าทำได้ก็โคตรเท่เลยว่ะ โคตร street อะ โคตร street อะครับ กล้องพร้อมครับ คนก็พร้อม Let's go. Coming soon coming soon step ที่สี่กันไปเลยน้องๆ รวดเร็วดี Welcome Welcome ดูกัน เป็นไงขนาดแถวขยะอย่างผมผมก็ขยะพวกคุณแม่งอะไรอย่าคิดไปเอง เป็นไง ข้ามแม่งให้หมดอ่ะ มันต้อง create อ่ะครับน้องๆเป็นไงเป็นไงโอวกาศไหมครับ
อวกาศไหมครับ
มาเจอกันสปอร์ตต่อไปครับน้องๆ ไปเฉย อันนี้ที่สุดท้ายแล้วนะน้องๆขอพอแค่นี้แล้วกันอันนี้บอร์ดสุดท้ายแล้วนะน้องๆ มาดูกันพี่จะพามาเล่นเต้นอาราบิก ที่เต้นอาราบิกของพี่อ่ะทุกวันก้นพี่แม่งเลยเต้งไง โอเคเป็นไงเป็นไงน้องๆเห็นพี่ bunny hop สุดกันหรือเปล่าอ่ะแค่ bunny hop ก็เสียวได้อ่ะเออน้อง ไม่ต้องไปคิดแบบจะทำตาม feel แบบคนอื่นเราแม่งทำตามตัวเองเว้ยเออแล้วพวกมึงแม่งจะมี feel เป็นของตัวเองกูว่าแม่งมันเป็นอย่างนั้นว่ะ เออแล้วฝากติดตามช่อง OSA ของพวกเราด้วยนะแกงแกงแกงแดง แต่ไม่เอาเข้าแกงเออ และอีกอย่างฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อะไรให้พี่ด้วยปีเนี่ยขอแม่งห้าร้อยพอว่ะขอแค่เนี้ยให้พวกแฟนพวกมึงอ่ะหรือเพื่อนๆที่โรงเรียนพวกมึงอ่ะฝากดูด้วยใครเล่น BMX สกิดพี่วีมาใครดูคลิปพี่วีแรกๆสกิดมาคือเดี๋ยวมีแจกอ่ะมีแจกอะไรสักอย่างอ่ะโอเค ทำไมเหรอจ๊ะ คัดครับ โอเคขอโฆษณานิดนึงสำหรับใครๆที่แอบอยากได้โฆษณาตาสมายจุกลมพร้อมใช้พร้อมปิดลมคือแม่งเป็นหัวทองเหลืองอะครับน้องๆคือแน่นเหนียวไม่พังง่ายลองซื้อกันยิ้มละร้อยห้าสิบพร้อมส่งรับถึงมือก็ร้อยยี่สิบพอจัดไปน้องๆใครชอบยิ้มแบบพี่อะเออ รถยนต์รถอะไรก็ได้หมดอะครับ บอกเลย